วันนี้ครับผมจะมารีวิวครับนี่ครับคันที่ผมขับนะ มีคนให้ผมรีวิวหลายหลายคนแล้วแต่ทีนี้ผมยังไม่ได้รีวิวครับแต่พอดีมีคนก็จะทักมาซื้อเผื่อเขาซื้อไปพรุ่งนี้เขาจะมาซื้อครับมาดูถ้าเขาซื้อไปเดี๋ยวไม่มีรีวิวครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆดูครับอันนี้เป็น Polaris Sportsman ครับ 500cc ครับขับเคลื่อน4ล้อ 4x4 ครับ นี่นะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเกียร์ครับ คันนี้มีวิน อย่างนี้โหใช้อีกหลายปีครับอันนี้ยังอยู่เลย เป็นขับเคลื่อน4ล้อ 500cc ครับ เป็นออโต้ครับเกียร์ออโต้ ผมว่าแรงละมอไซค์เวฟเดิมๆเนี่ยตามไม่ทันนะครับ วันนี้ก็ล้างแล้วคงไม่ได้ไปลุยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกียร์ครับ เกียร์ของเขา เกียร์ อันนี้คือเกียร์ P ครับ P เป็นเกียร์จอดครับ แล้วก็มี R เป็นเกียร์ถอยครับ เห็นไหม R เป็นเกียร์ถอยครับอ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ คีมไก่ไป นี่ครับ P คือเกียร์จอดครับ นี่ R เกียร์ถอยครับ แล้วก็มีเกียร์ว่างครับ แล้วก็มี L คือ R low ครับ ไว้สำหรับลุยหล่มครับ แล้วก็ High ครับ ไม่ว่าจะ High จะ Low ครับ เราสามารถขับเคลื่อน4ล้อได้ นี่ครับ เห็นไหม อันนี้คือ AWD คือขับเคลื่อน4ล้อครับ ถ้าเป็น 2x4 คือขับเคลื่อน2ล้อหลังครับ ถ้าเรากดตรงนี้ครับ ปึ๊บ นี่ ไอตัวนี้จะขึ้นขับเคลื่อน4ล้อครับ อันนี้ปลด อันนี้ เป็นขับเคลื่อน4ล้อครับ แต่เราต้องอยู่ในเกียร์ H กับเกียร์ L นะครับ นี่ เกียร์ High เกียร์ Low ครับขับเคลื่อน4ล้อถึงจะขึ้นครับ ถ้า อยู่ในเกียร์ว่างก็ไม่ขึ้นครับ อยู่ในเกียร์ R ก็ไม่ขึ้น ถ้าอยู่ในเกียร์ R จะใช้ขับเคลื่อน4ล้อสำหรับถอยหลังครับ เราต้องกดตัวนี้ช่วย นี่ ครับกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเครื่องหมายขับเคลื่อน4ล้อจะขึ้นครับ ในตอนที่เราใส่ AWD ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นดิฟขับเคลื่อน4ล้อไฟฟ้าครับเรากดออก
เขาบอกมันเป็นหน้าเป็นระบบไฟ
เดี๋ยวผมจะมาลองขับไปดูแต่วันนี้คงไม่ น่าจะไม่ลงไล่แล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะมาลองขับไปดูครับ แรงครับ รถคันนี้ค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าสตาร์ทนะ จะสตาร์ทก็ต้อง อยู่ในเกียร์ว่างหรือเกียร์ P ครับ ตัว N หรือ P ครับ มันถึงสตาร์ทติดนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทนะ ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ผมตอนแรกผมก็อาจจะรีวิวในหล่มเลยละในที่โคลนเลยทีนี้ เขาจะมาซื้อเขาก็อยากได้ครับ ผมก็อยากจะ ขยับไปเป็นตัวพันนะครับ เพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยพอมือแล้วมันเริ่มที่จะเราจะ คุ้นเคยกับมันแล้วล่ะ มันก็เหมือนว่า ชิ้นมือตอนแรกมันแรงนะ ตอนนี้มันก็แรงครับยังแรงอยู่ปกติ แต่เพียงว่าเรา ชินกับมันแล้วไง เราก็เหมือนว่ามันไม่แรง ออกตัวนี่ล้อฟรีพูด บ้านผมมีรถพ่วงอ่ะ รถพ่วง นี่นะ มาเดี๋ยวผมลองขับไปดูครับ เอง ถือกล้องให้พี่หน่อย ผมจะใช้เป็นเกียร์ ไฮครับขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับ เอาละครับ อ่ะเองเอากล้องให้ครับ
ไปมันติดข้างเดียวนะ
ข้างเดียวครับ ข้างเดียว อ่ะ มา เดี๋ยวมาดูก่อนนี่นะครับผมจะใช้ครับไฮครับ เฮดครับ คือขับเคลื่อน2ล้อหลังครับไม่ได้ขับ4นะครับ มาดูที่ว่า ความพุ่งของมันจะขนาดไหนครับเองเดินหน่อยให้เห็นนะครับโอเค มาดูนะครับแรงครับแรงเลยล่ะเดี๋ยวผมจะเปิดคันเร่งทีเดียวหมดเลยนะ
รอเอาไฟตู้
เป็นไงบอกแล้วแรงครับแรงจริงครับ อันนี้ก็รีวิวการใช้งานครับโดยที่ผมการใช้งานของผมนะประมาณนี้ครับ ผมก็อยากไปเล่นพวกตัว800ตัวพันแล้วล่ะน่าจะมันน่าดูติดลมทิ้งนี่เปิดคันเร่งหงายๆท้องกันนะ ถ้าเขาเอาไปก็ผมก็จะรีวิวได้แค่คลิปนี้ แต่ถ้ายังอยู่ ผมก็ยังมีขี่อาจจะได้รีวิวเต็มที่การใช้งานในโลมในอะไรนะครับ การขับ2การขับ4ครับ ชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ Police Sportman ครับ 4x4 ครับ